สวัสดีครับ
ครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Stock Signal นะครับผมก็วันนี้ครับกลับมาพบกับผมและพี่เอกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับพี่เอกผมวันนี้เนี่ยเรามาเรียกว่าเข้าสู่เนื้อกันเลยดีกว่านะครับผมเราไม่เน้นน้ำเนาะ
อืมครับ เข้าสู่เนื้อได้เลยครับ
ก็โอ้โฮตลาดครับพี่เอกเรียกได้ว่า
เนื้อนี่คือเนื้อหาใช่ไหม <chuckles>
เนื้อหาแน่นอน พี่จะเอาเนื้ออะไรครับพี่
โอเค
<chuckles> แหมดูไม่ปลอดภัยเลยพี่
<chuckles> เออ
อาโอเคครับผมตลาดในฝั่งของพี่ใหญ่ครับพี่เอกน่าจะเห็นเนี่ยผมเรียกได้ว่าเรียกว่าแดงครบทุกตลาดเลยนะครับผมของเขาเนี่ยดาวโจนส์
โอเคครับมา ครับ อืม อืม
NASDAQ หรือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับที่จริงเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เรามีเกริ่นไปแล้วเนาะว่าจะมีตัวเลขที่สำคัญครับของทางตลาดอ่าฝั่งของอเมริกาเนี่ยประกาศออกมาครับพี่เอกนั่นคือตัวเลขของ
อืม อืม อ่ะให้ดูเลยไหม อืม
ไอ เอส เอ็ม Service พี เอ็ม ไอ นะครับผมของตัวเลขอ่าภาคการบริการของสหรัฐนะครับ
อืม ครับ เดี๋ยวจะมาเจาะในส่วนตัวภาพเศรษฐกิจ
ใช่ครับผม
นะเพราะเมื่อกี้นั่งดูน้องภูมิคุยน้องภูมิว่าตัวเลขเศรษฐกิจดี
ใช่แต่ทำไม
นะ เดี๋ยวน้องภูมิจะบอก อ่า ใช่ว่าตัวเลขอะไรบ้างที่ออกมาดีเนี่ย
ครับ
แต่ทำไมในตลาดหุ้นฝั่งอเมริกานี่ลง
ใช่โอ้โฮหลับหูหลับตาเลยครับผม
อ่ามันน่าจะมีเหตุผลด้วย นะครับ แล้วเดี๋ยวคงจะมาเชื่อมโยงว่าในบ้านเรานะครับ เอ๊ะ ในฝั่งอเมริกานะครับ เศรษฐกิจดี หุ้นเขาลงนะ บ้านเราเนี่ยมันจะลงด้วยหรือเปล่า
ครับ
นะ หรือว่า เฮ้ย รอบนี้เนี่ยมันมีอะไรมุมเขาเรียกว่ามุมที่อาจจะเป็นมุมที่เรียกว่าไงอะ มุมที่กลับตัวหรือเปล่ามีไหม
ครับ อา
นะ เดี๋ยวนี้มีครับ มี ผมมีมุมมองตัวนี้นะมาฝากท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นภาพใหญ่เนี่ยต้องให้น้องภูมิก่อนเลย
ครับ ครับ
นะ คือตัวเลขเศรษฐกิจเป็นไงบ้างครับภูมิครับในฝั่งอเมริกา
ครับพี่เอกอย่างที่เห็นครับผมเอาบรรทัดแรกก่อนเลยเนี่ยคือ
อืม
ไอ เอส เอ็ม Service พี
อันนี้นะโอเค
เอ็มไอครับผมดัชนีภาคการบริการของเขานะครับผมเรียกว่าเป็นตัวแบกมาตลอดเนี่ยโอ้โฮเรียกว่าออกมาเนี่ยเกินคาดเลยครับพี่เอก
ครับ อืม อืม นี่นะ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับผม ปรับตัวดีขึ้นจากเดือนที่แล้วนะครับผมอย่างพอสมควรเลยเพราะว่าเดือนที่แล้วอยู่ที่ห้าสิบสองนะครับผมเดือนนี้ขึ้นมาห้าสิบสี่แล้ว
อืม ครับ อืม ครับ
ซึ่งมันดีกว่าที่ตลาดคาดด้วยตลาดเนี่ยคาดว่าห้าสิบสามเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาดูอ่า
ห้าห้าสามใช่ไหมอืม
Sub Index ข้างในนะครับผมก็คือจะมีตัวเลขดัชนีนะครับผมของ
ครับ
Business Activity หรือคือการทำกิจกรรมทางอ่าเศรษฐกิจเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอ่ากิจกรรมด้านไฟแนนซ์นะครับผมด้านสันทนาการการศึกษาทุกอย่างเลยนะครับผมโดยรวมเนี่ยปรับตัวขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากเลยครับพี่เอกนะครับผมถ้าเกิดเราดูตัวเลขเดือนล่าสุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับถ้าเกิดเรามาดูอีกอันหนึ่งนะครับผมที่สำคัญไม่แพ้กันเลยเนี่ยคือเรื่องของภาพการจ้างงานครับพี่เอก
อืม ครับ อืม อืม อืมอันนี้นะ อ่ะ
Employment ครับผมด้านอ่า Service Employment
Job Opening ครับ
อาขอ ขอตัว Unemployment ก่อนด้านล่างครับผม
อันนี้เหรออ๋อนี่ก่อนเหรออ๋อโอเคอ่าได้ครับนี่
อ่าเป็นตัว Unemployment เนี่ย อา ตัว Employment นะครับผม ของภาคบริการเนี่ย ยังเรียกว่าทรง
อืม
ๆ ตัวจากเดือนก่อนครับพี่เอก
อ่าครับ
อา ครับผม แต่ทีนี้ครับถ้าเกิดเราดูอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นเรื่องของตัวจำนวนงานที่เปิดใหม่นะครับผม
อืม
คือยังไม่ได้เรียกว่าเป็นการจ้างนะ แต่เป็นแค่ตำแหน่งงานที่เปิดใหม่นะครับผม ก็คือ Job Opening เนี่ย ก็ปรับตัวดีขึ้นมาจากเดือนก่อนครับ แล้วก็ดีที่ตลาดคาดด้วย
อืม
อา อันนี้เป็นภาพเศรษฐกิจแบบรวม ๆ เร็ว ๆ คร่าว ๆแล้วกัน
อืม
ก็มีประมาณนี้ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าฟังมาจนถึงตอนนี้เนี่ย น่าจะพอจับใจความได้ว่าเศรษฐกิจของเขาเนี่ยในช่วงเนี้ย
อ่ะสรุปเลยเป็นไงบ้างครับภูมิในฝั่งอเมริกาภาพเป็นไง
อา ออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างดีนะครับผม
โดยรวม
เพราะว่าถ้าเกิดเราจำกันได้ครับในช่วงประมาณสัก
อืม
สามสี่ วันก่อนหน้าเนี้ย
อืม
มันมีเรื่องของตัวภาคของการผลิตนะครับผมออกมาเนี่ย
อืม
ถึงแม้จะหดตัวแต่เป็นการหดตัวที่น้อยลงนะครับผมก็เรียกว่าฝั่งนั้นน่ะเริ่มเห็นฟื้นตัวเล็กน้อย
ครับ
ในขณะที่ในฝั่งของภาคบริการอีกขาหนึ่งเนี่ย เห็นการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับพี่เอก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรวม
อืม
ๆ มันก็คือเติบโตค่อนข้างดีนะครับผม
อ่ะสรุปดีแล้วทำไมฝั่งอเมริกาหุ้นเขาลงนะครับเนี่ยทำไมอ่ะ
อา แต่ทีนี้ครับพอเศรษฐกิจดีเนี่ยมันมีอีกเรื่องหนึ่งครับพี่เอกที่แน่นอนว่าพอเศรษฐกิจดีเนี่ย
อืม ครับ
ความกังวลในอีกด้านหนึ่งที่มัน อ่า เรียกว่าไม่มีทางหายไปแน่นอนคือเรื่องเงินเฟ้อครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดมีการเศรษฐกิจดีเนี่ยจับจ่ายใช้สอยมาจริง ถ้าเกิดมาจริง ๆ เนี่ย แปลว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมีแนวโน้มที่อาจจะกดไม่ลงครับพี่เอก
อืม โอเคครับ
อา อย่างเช่นที่เราเห็นกันมาในช่วง อ่า ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาที่เริ่ม เริ่มเห็นอัตราเงินเฟ้อเนี่ยขยับ ขยับขึ้นนะครับผม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นจุดประกายครับพี่เอก เขาเรียกว่าความกังวลแล้วกันของตลาดใช่ไหมพี่ ที่อาจจะบอกว่า เฮ้ย หรือว่าเรื่องดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยจะไม่ลงเท่าเดิมอย่างที่คาดแล้ว
อืม
นะครับผม อา อันนี้ก็เลยอาจจะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่กดดันในส่วนของตลาดสหรัฐใช่ไหมพี่
อืม ใช่ใช่ครับ ก็อย่างที่น้องภูมิบอกไปนะ ก็ตอนนี้เนี่ยตัวเลขสั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาดี
ครับ
นะ แต่ตลาดหุ้นเขาลงนะครับ อาจจะมีความกังวลว่าเอ๊ะ แล้ว meeting ของเฟดใช่ไหมเรื่องดอกเบี้ยนะครับ
ครับ
เอ๊ะ ถ้าเศรษฐกิจเนี่ยมันยังโตดีอยู่
ครับ
นะ การลดดอกเบี้ยในการประชุมเนี่ยครั้งที่ตลาดคาดการณ์ตอนนี้นะครับ ตอนแรกในเดิมเนี่ยคาดว่าจะเป็นช่วงเดือนมีนาคม
ครับ
นะที่จำได้นะ แต่พอตัวเลขเศรษฐกิจที่น้องภูมิเมื่อกี้พูดถึงมานะครับ จะมีสองตัวมาดีเนี่ย เอ๊ะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนตลาดเริ่มลังเลแล้วภูมิ
อา ครับผม
นะว่าที่จะบอกว่าจะลดดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะในเดือนมีนาคมเนี้ย
ครับ
นะถ้าเศรษฐกิจยังดีอยู่เนี่ยนะครับการลดดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นหรือเปล่าใช่ไหมอาจจะมีการยืดไปนะแปลว่าดอกเบี้ยนะครับในการประชุมนะครับในเดือนมีนาคมเนี้ยโอ้ตอนนี้ต้องบอกว่าโหการที่จะลดเนี่ยตอนนี้เนี่ยถือว่าตลาดตอนนี้เนี่ยมองถัดไปแล้ว
อืมใช่ครับ เปอร์เซ็นต์ที่มองคือน้อยลง
ใช่ครับ
ครับผม
อาจจะมองถัดไปเป็นถึงการ meeting ครั้งถัดไปนะแล้วก็สะท้อนไปในส่วนตัว bond yield
ครับ
นะภูมิดูดิ bond yield เนี้ย สี่จุดหกเจ็ด
ครับ
โอ้โห นี่ก็สะท้อนเหมือนกันใช่ครับนะ
ไม่ได้เห็นนานเลยนะครับเนี่ยเลขนี้
ก็สะท้อนในเรื่องของตัวเรื่องตัวเรื่องดอกเบี้ยด้วย
ครับ ครับผม
นะครับ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมานะครับ เมื่อคืนนี้ที่น้องภูมิบอกไปนะครับ คราวนี้ bond yield ขึ้นมาแบบนี้
ครับ
โอ้โห อันนี้วันนี้พี่ต้องเดินไปถามพี่เมย์เลย
ครับดอลลาร์
นะซึ่งเป็นกูรู
ครับ
นะว่าโอ้โห
<chuckles>
bond yield สิบปีเนี่ย
ถึงไหนดีครับพี่ <chuckles>
นะครับ จะไปตรงไหนดีนะพี่เมย์ก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้
ครับ
ไปดูแถวๆสักประมาณ high high เก่าก่อนนะตรงแถวนี้ครับภูมิ
ครับผม ห้า เลยเหรอครับพี่?
มันจะอยู่ประมาณ สี่จุดแปดถึงห้า แล้วกัน
อืม
นะก็จะเป็นเขาเรียกว่าโซน
ครับผม
ถ้าเป็นชาร์ตคือมองเป็นแนวต้านแหละ
ครับ
ในส่วนตัว bond yield นะครับอ่ะคราวนี้พอพูดถึงในแง่ของตัว bond yield ที่มีการปรับตัวขึ้นมาแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็คงจะเป็นการเชื่อมโยงต่อภาพกลุ่มอุตสาหกรรม
ครับ
นะซึ่งก็เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าในฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับหุ้นที่อาจจะไม่ค่อยชอบนะ เวลา bond yield ขึ้นเนี่ยภูมินะใช่ไหม
เทคครับ ครับ
เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าอะไรบ้างที่ที่ลงนะครับเมื่อคืนนี้
อา น่าจะเป็นหุ้นตัวใหญ่ครับพี่
เดี๋ยวนะ
ตัว N
ใช่ใช่ครับ NASDAQ เนี่ยเมื่อคืนนี้ลงไปถึง หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับผม
นะครับ ก็แปลว่าใช่ครับ
เป็นหุ้น Tech
เวลา bond yield ขึ้น
ครับ
นะหุ้นที่เป็นหุ้น growth ครับ หุ้นที่เป็นหุ้นพวกเทคโนโลยีเนี่ย
ครับ
อันนี้ไม่ค่อยชอบ
ครับ
นะจะเป็นปัจจัยกดดันก็ทำให้ NASDAQ เนี่ยเนี่ยลงไปถึงมาสัก หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับผม
แต่คำถามก็วกกลับมาว่าบ้านเรา โอ้นี่บ้านเรา ยังถือว่ายังบวกปิ่มๆนะผมเมื่อวานนี้บวก
ครับ ยังพอเอาตัวรอดได้ <chuckles>
ใช่บวกดี จริงๆวันนี้ผมคาดการณ์ว่าพอเมื่อคืนเนี่ยนั่งเห็นในส่วนตัวตลาดฝั่งอเมริกาเนี่ย NASDAQ เนี่ยลงมานะครับ แล้วก็หุ้น growth หุ้น tech นี่ลง ก็เลยมองเอ๊ะอย่างนี้หุ้นพวกกลุ่มอะไรนะฮะอ่าตัวอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ต้องบอกว่ามายกแผงเลยคุณครับ ไม่เพียงแต่เดลต้านะภูมิ
ครับผม
พวกเค
เพื่อน ๆ กันมาครับ
ซีอี นะพวกตัวอะไรนะ ฮาน่านะครับ ขึ้นมาแบบยกแผงหมดเลยนะเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
นะครับ แต่พอมาวันนี้นะครับเมื่อคืนนี้ตลาดหุ้น NASDAQ เนี่ยลงนะก็เลยมองว่าวันนี้โอ้โหหุ้นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมาเท่าไหร่
ครับ
นะภูมิครับ แต่ปรากฏว่าเดลต้าเนี่ยยังบวกยังเขียวอยู่เลย <laughs> นั่นน่ะดิเอ๊ยยังไงเนี่ยนะยังไงเนี่ยนะครับอ่ะคราวนี้สิ่งที่ผมกำลังมองต่อไปเนี่ยเออว่ารอบนี้สิ่งที่คิดว่าอาจจะเป็นจุดในแง่ของการเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้อาจจะไม่ได้มองภาพตลาดอาจจะมองกว้างหน่อยนะครับ
อาครับผม ครับ
ก็คือเรื่อง flow เนี่ยพี่กำลังจับตาอยู่นะว่า
อืมครับ
flow รอบนี้เอ๊ะจะเอายังไงนะเพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าปีที่แล้วก็ได้นะครับว่า foreign หรือต่างชาติเนี่ยขายมาตลอด
ครับ
นะแต่ว่าพอมาช่วงปีนี้นะครับ เปิดมาต้นปีเนี่ยนะดูภาพใหญ่หน่อยอันนี้เป็นตัว net buy sell ของตัวต่างชาตินะครับ
ครับ
ผ่านมาสาม สามวันสี่วันเนี่ย
แทบจะเป็น Net Buy หมดเลยเหรอครับพี่
ใช่คุณ
ครับ
นะเนี่ยออกมานะครับสามวันเนี่ยนะก็เริ่มซื้อมา ค่อยๆซื้อ
ครับ
นะปีแล้วขายตลอด ปีนี้ถือว่าต้นปีมาดี ให้ภูมิลองลองเดาท่านผู้ชมลองคาดการณ์ครับว่าต่างชาติที่เมื่อวานเนี่ยซื้อมาดุเหลือเกิน
ครับ
สองพันกว่าล้านเนี่ยซื้อหุ้นอะไรอ่า
ต้องเป็นหุ้นตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับผม
ใช่ใช่ใช่คิดว่าเป็นหุ้นอะไรครับอ่าท่านผู้ชมหรือภูมินะน้องภูมิลองลองเลือกสักตัวนี้ว่าน่าจะเป็นหุ้นอะไร
เลือกตัวนี้เลยครับพี่ ที่เพิ่งเปิดเกม พี่ Dell ได้ไหมพี่
ใช่ ใช่ อันนี้ดูจากกระดาน เอ็นวี
ครับ
ดี อาร์ นะครับเหมือนต่างชาติเมื่อวานซื้อตัวหุ้นเดลต้าอันดับหนึ่งครับ
ครับผม
มีหุ้นแอดวานซ์
ครับ
นะครับอ่ะอันนี้ก็ถาม เอ๊ะ flow เนี่ยมันจะเข้ามาต่อเนื่องหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ก็พี่ก็พยายามต่อจิ๊กซอว์ต่อไปคุณครับ ก็เลยมาดูว่าสิ่งที่เห็นอีกอันหนึ่งนะ อาจจะเป็นจุดที่ก็เรียกว่าจุดพลิกผันจุดเปลี่ยนก็ได้ ก็คือตัว bond yield สิบ ปีบ้านเรา
ไทย ครับผม
ใช่ครับ แต่เดิมเนี่ยฮะ bond yield อ่ะไปไหนละเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง bond yield บ้านเรานะครับ เดี๋ยวนะ ทีหนึ่งนะครับนี่ bond yield บ้านเรานะครับ มีการนะฮะยิวนี่ลงมาตลอดนะครับ ก็คืออะไรฮะที่ผ่านมาเนี่ยคือมีการซื้อพันธบัตร
ครับ
นะก็จริงเนี่ยเรามีฝ่ายตัวพวกตัวพวกอ่าตัวพันธบัตรนะก็ไปถามเรื่อยๆถามพี่ปิ๊กเรื่อยๆครับว่าที่ผ่านมาเป็นไงบ้างปิ๊กบอกว่าเฮ้ย flow มันเข้ามานะก็คือมามีเม็ดเงินนะจาก foreign นะครับเข้ามาก็จริงแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาคือเป็นการซื้อตลาดพันธบัตรด้วย
อืม อาซื้อบอนด์ครับ
ใช่บอลนะครับก็เลยทำให้นะตัว bond yield เนี่ยทิศทางก็คือมีการปรับตัวมาเรื่อยๆอันนี้คือมันมีแรงซื้อนะ
ครับ
แต่คุณลองมาสังเกตถ้าสังเกตครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยเหมือนยิวมันเริ่มมันเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมา
ครับ ครับ อาแปลว่า โฟลว์ เริ่มไหลออกจากทางตลาดบอนด์แล้วนี่
ใช่ใช่ครับ นี่กำลังจับตาครับว่าเอ๊ะถ้า flow เนี่ยนะครับมันเริ่มมีการขายจากตลาดบอล
ครับ
หรือพันธบัตรสิบปีบ้านเราเนี่ย เงินจะไปตรงไหน
ครับ
นะมันจะมาหุ้นด้วยหรือเปล่า แต่เมื่อกี้เราเปิดหน้ามาว่าเอ๊ะต่างชาติในสามสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มมาซื้อ
เป็น Net Buy
ใช่ครับ อันนี้อาจจะเป็นจุดที่ผมกำลังจับตามองอยู่
ครับผม ครับ
นะยังคิดว่ายังไม่ผมคิดว่ายังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่า flow เนี่ยมันจะมีการไหลเข้ามาในส่วนตัวตลาดหุ้นนะครับ มามากน้อยแค่ไหน แต่มันเริ่มเห็นสัญญาณทิศทางที่ดีขึ้นแล้ว
ครับ
นะครับ ก็มาตอบโจทย์อีกครั้งครับผมว่าเราก็มาดูซิว่าบ้านเรานะ SET Index บ้านเราเนี่ยเอายังไงดีนะเอาไงดีนะตอนนี้หนึ่งสามเก้าหนึ่งแล้วนะครับ
ครับผม
มุมมองของผมเองนะครับ ก็ยังคิดว่าไอ้ตรงจุด low นะครับ previous low เนี่ยหนึ่งสามหกหนึ่งเนี่ยยังคิดว่าเป็นจุดแนวรับแล้วกันนะคิดว่าตลาดสู้นะครับ แล้วก็พยายามยืนนะไม่ให้หลุด low ตรงนี้ลงไปนะครับ แล้วอาจจะจับตาครับในเรื่อง flow ของต่างชาติที่เริ่มกลับมาแล้ว
ครับ
จากการขายตลาดบอลอาจจะมีเม็ดเงินบางส่วนเข้ามาในส่วนตัวตลาดหุ้นก็ได้ อันนี้ขอมองเป็นมุมในเชิงบวกบ้างนะ เพราะว่าตลาดนี่เริ่มซึมมาหลายวันแล้ว
ครับ
โอเคครับผมอ่ะ
ครับผม อาอันนี้ก็เรียกว่าเป็นแนวโน้มแล้วกันนะครับ มุมมองครับ แต่ทีนี้ครับพี่เอก โอ้ ถ้าเกิด โฟลว์ ไหลเข้าเนี่ย เราคงจะบอกว่าไหลเข้าเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทุกตัวของตลาดนะครับผม ถ้าเกิดมาถามพี่เอกต่อดีกว่าว่าถ้า
อืมได้ครับ
โฟลว์ไหลเข้าเนี่ย เน้นเป็นกลุ่มไหนดีครับพี่ หรือว่าตัวไหนได้เลยไหม เป็นรายชื่อหุ้นเลย
อ่าโอเคครับคราวนี้กลับมาที่ในส่วนของตัวภาพตลาดแล้วนะว่าช่วงบ่ายเนี่ยนะครับจะมองยังไงมันจะมีปัจจัยอะไรเข้ามาบ้างหรือเปล่า
ครับผม ครับ ครับ
นะซึ่งเมื่อวานนี้ก็บอกว่าต้องบอกว่ามันก็จะมีหลายๆเรื่องด้วยกันนะแต่ถือว่าในช่วงเนี้ยดูเหมือนจะไม่ได้มีประเด็นที่เป็นเชิงลบมากนักละ
ครับ ครับผม
ช่วงที่ผ่านมาผมเจอแต่ละวัน
โรงไฟฟ้า <chuckles>
ทั้งกลุ่มโรงไฟฟ้าใช่ไหมร่วงมาก่อนหน้านั้นก็กลุ่มอะไรนะพวกกลุ่มค้าปลีกใช่ไหมโอ้โหเจอกันแบบเรียกว่าแต่ละตัวเนี่ยลงมาชุดลงมาตอนนี้เหมือนเบาๆลงไปแล้ว
ครับ ครับผม ครับ
สิ่งที่มองต่อไปครับก็คืออะไรฮะก็คืออาจจะมีอีเวนต์ต่างๆนะน่าจับตา
ครับ
นะก็อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปเมื่อวานนี้คือวันที่ สิบสาม มีนาคมนี้
ครับ
ใช่ไหมครับก็มีนะทางคุณทักษิณใช่ไหม
ครับ
ที่เขาจะมีการเข้ามามาพูดนะในรายการของทางข่าวหุ้น
ครับ
นี่คิดว่าจะเป็นสิ่งที่นักลงทุนที่ลงทุนในตลาดเนี่ยนะครับน่าก็คือจับตามองแหละ
ครับ
นะว่าท่านจะมาพูดเรื่องอะไรบ้างแต่แน่นอนแหละครับว่าทางข่าวหุ้นก็เชิญมามันคงต้องพูดกับหุ้นนะภูมินะ
ครับ
นะคงต้องพูดกับตัวตลาดหุ้นแล้วก็มีหุ้นอะไรบ้างคิดว่ากลุ่มโรงไฟฟ้านี่แน่นอนน่าจะมีคำถามเข้ามา
อาครับผม ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าเป็นประเด็นหลักนะครับอ่ะแล้วส่วนตัวตลาดต่างประเทศก็ Non Farm Payroll ไหมภูมิ
เป็นวันศุกร์ครับพี่เอกอาครับผมประกาศช้านิดหนึ่งครับผม
อ่าวันศุกร์นี้นะอ่าเดี๋ยวจับตาหน่อยใช่ครับก็จะ
ช่วงบ่ายตอนเย็น
ตัวเลขที่น่าสนใจ
ครับ
ในฝั่งเศรษฐกิจในฝั่งอเมริกา
เอาตลาดคาดนิดหนึ่งไหมครับพี่
อ่าได้ได้อ่ามาเป็นครับ
อาตลาดคาดนะครับผม สำหรับตัว Non-Farm Payroll นะครับ ในที่จะประกาศในวันศุกร์นี้เนี่ย อาจจะเรียกว่าออกมาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไรนะครับผมออกมาเนี่ยตลาดคาดว่าน่าจะเห็นการปรับตัวลงจากเดือนก่อนครับ
อืม ครับ
หรือคือเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันบวกไปประมาณสัก สองแสน กว่า แต่เดือนนี้ตลาดคาดว่าจะลงมาเหลือประมาณสักแสนต้น
อืม
ๆ เท่านั้นเองครับพี่เอก
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าตัวเลขที่ออกมาจริง ๆ เนี่ยยังต่ำกว่าที่ตลาดคาดด้วยเนี่ย อันนี้ก็อาจจะเรียกว่าเป็นสัญญาณที่เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว
ครับ
นะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งนิดหนึ่งพี่เอก เมื่อกี้พี่เอกพูดถึงประเด็นอิเวนต์น่าสนใจนะครับผม ในวันที่ สิบสาม เนี่ย นอกจากทักษิณครับพี่เอก วันนี้อย่าลืมใกล้ตัวเราเลยนะครับผม
อืม มีอะไรครับผม
มีงาน Thai Corporate Day ด้วยครับพี่ อาของ
อ่าใช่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 
บัวหลวงเราเองที่เราจัดนะครับผมเรียกว่ามี ทุกบริษัทนะครับผมอัดแน่นเข้ามาเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะครับผมก็อยากจะฝากคุณผู้ชมให้ติดตามกันด้วยนะครับผม
ครับ อืม
ไม่ได้ไป มิ ไม่ได้มีแค่วันเดียวนะพี่เอก แต่เรียกว่ามีจัดหลายวันเลยครับผม
มีจัดหลายวัน
รวม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอารายละเอียดมาให้ท่านผู้ชมลองดูว่าเราจัดงานเนี่ยเราเชิญจากไหนบ้าง
ครับ ครับ
นะครับเรามาดูรายละเอียดกันว่าเอ๊ะอาจจะมีบริษัทที่ท่านผู้ชมอาจจะเอ้ยสนใจใช่ไหมหรือว่าลงทุนอยู่นะครับ
ครับผม อาครับ
เดี๋ยวมีนะมีมีข้อมูลตัวนี้มาฝากท่านผู้ชมพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้
ใช่ครับผม ครับ อา แน่นอนครับผมแล้วก็อีกนิดหนึ่งขอแถมเลย
ครับ
ก็คือมีช่วงที่เป็น
อ่ามา
Special Session ด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นจากทาง
ครับ
บี โอ ไอ นะครับผม หรือจากทาง Morgan Stanley นะครับผมที่มาเนี่ยเรียกว่าให้วิวนะครับ
อืม
มุมมองทางภาพทั้งเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดหุ้นเนี่ย ไม่ใช่แค่บ้านเรานะ แต่ว่าโดยรวมทั้งฝั่งเอเชียเลยครับพี่เอก เรียกว่าน่าติดตามน่าสนใจมาก
อืม
ๆ เลย อันนี้ก็ขอโฆษณาไปด้วยเลยแล้วกันนะครับผมอา
อ่าโอเคครับ
โอเค ผมโฆษณาไปเยอะแล้ว เดี๋ยวเมื่อกี้พี่เอกพูดถึงทางฝั่งของตลาดในช่วงครึ่งบ่ายนะครับพี่เอกว่าจะเป็นยังไงไปแล้วเนี่ย
อืมครับ
เดี๋ยวผมมาถามธีมการลงทุนพี่เอกต่อดีกว่า ว่าเอายังไงดีครับพี่
ได้เมื่อกี้พูดถึงภาพตลาดไปว่า
อืม
คิดว่าน่าน่าจะสู้ที่โหลแล้วกันนะคิดว่าแล้วก็ก็พยายามสู้แล้ววันนี้เนี่ยปิดที่หนึ่งสามเก้าหนึ่งนะแต่ยังถือว่ายังไม่มีการปรับตัวขึ้นไปร้อนแรงนะก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะการลงมาพักตัวเป็นการสร้างฐานใหม่แล้วกัน
ครับ ครับ ครับ
นะแต่คิดว่าโครงสร้างน่าจะมีลักษณะของการคือยืนได้นะครับผมคิดว่ายืนได้คราวนี้หน้าหุ้นในช่วงเช้าเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีหุ้นค่อนข้างจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีนะครับแต่ก่อนที่จะไปในแง่ของตัวประเด็นหุ้นเนี่ยนะครับขอมาพูดถึงหุ้นเมื่อวานก่อน
ครับ อาครับผม
นะเชียร์ตัวหนึ่งไปนะภูมิไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ปรากฏว่านี้ลงมาด้วยซ้ำไปคือตัวดูโฮม
ครับ โอ้โฮครับผม
นะฮะเดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งเมื่อเช้าพี่เช็คดูเนี่ยราคาคือเก้าบาทสิบ
ครับ
นะครับเมื่อวานนี้ชูดขึ้นไปนะถึงเก้าบาทสี่ห้าเลยนะ แล้วก็ปิดที่ราคา เก้าบาทสามสิบ วันนี้ลงมาพักตัวนะครับ ผมยังมองว่าถ้าสมมติว่ายังดูจากโครงสร้างนะครับ ยังมองว่าเป็นการพักตัวหลังจากที่ขึ้นแรงนะ
ครับ
ถ้ามีอยู่ผมขอถือลุ้นต่ออีกวันหนึ่งนะ
ครับ
คิดว่าวันนี้อาจจะดูแล้วเนี่ยนะครับ ลงมาพักตัว volume ไม่ได้เยอะมากนะ เมื่อวานขึ้นแรงอาจจะมีการพักตัวบ้างก็ดูไม่น่ากังวลอะไรนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าไอ้ตรงสักประมาณโซน เก้า บาทแล้วกันนะครับ วันนี้ low ที่ เก้าจุดศูนย์ห้า เนี่ย ไอ้ตรง เก้า บาทเนี่ยมันน่าจะเป็นโซนแนวรับแล้วกันนะคิดว่าน่าจะยืนได้
ครับ
ขอลุ้นต่ออีกวันหนึ่งนะครับส่วนธีมการลงทุนใน
ครับผม
ในช่วงบ่ายนี้นะครับ ผมขอมาพูดถึงในส่วนตัวกลุ่มธนาคารบ้าง
อา ครับ
นะ เพราะเป็นกลุ่มที่รอบนี้แข็งแกร่งเหลือเกินบูม แล้วก็อันนี้ช่วงนี้ใกล้นะครับ ใกล้ที่จะประกาศงบไตรมาสที่สี่แล้ว ก็จะเป็นหุ้นตัว
ครับ
Tisco นะครับ
อาครับผม ลุ้นปันผลด้วยนะ
เดี๋ยวคงใช่ครับ เดี๋ยวจะมี preview นะจากทางพี่เกมเขานะครับคงจะมาพูดถึงกันนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนตัวกลุ่มธนาคารนะ
ครับ อืมครับผม
เรามาไล่ดูกันหน่อยนะ
ครับผม
ว่าในแบงก์แต่ละตัวนะครับ โครงสร้างตอนนี้เนี่ยคือเป็นยังไงบ้าง
อา ใครน่าสนใจ
ใช่ ตลาดเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ยแบงก์ภาพรวมเนี่ยเป็นไงบ้าง เอามาไล่ตัวแบงก์ใหญ่ดูก่อน
ครับ
นะ เค ที บี อันนี้เป็นหุ้นที่แนะนำนะครับ ในหุ้นแนะนำประจำเดือนนะครับ ก็ถือโอ้โหวันนี้เพิ่งเห็นกันนะเนี่ย
ครับ
ราคาเนี่ยขยับขึ้นไป โอ้โหมัน break high เรื่อยๆแล้วภูมินะยี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบแล้วนะครับ
ครับ
ถือว่า เค ที บี รอบนี้เนี่ยมาแรงดีนะ มา performance ดีมากนะฮะ เอามาดูตัวอื่นบ้าง บี บี แอล ถือว่าใช้ได้นะภูมินะ
ครับ
บี บี แอล ใช้ได้ K-Bank หน่อยนะครับ K-Bank นะครับ เออทรงคล้ายๆกันหมดเลยนะ
อาครับผม เหมือนกันเลย
เออ นะครับเอส
<chuckles>
ซี บี นะครับ อ่ะ ก็คือว่าอันนี้จะลงมาหน่อย แต่ก็เป็นโครงสร้างที่เป็นขาขึ้น
ครับ
นะครับ มีอะไรกันอ่ะ ที ที บี ครับ อ่ะ มีตัวไหนอีกภูมินึกออก ภูมิบอกพี่มาเลยนะ จะได้ดูชาร์ตนะครับ
ครับผม
อ่ะ ดูโครงสร้าง
ทิสโก้
ใช่ครับ อ่ะ ทิสโก้หน่อยอ่ะทิสโก้
ตัวแรกที่จะประกาศ
นะฮะ นะครับ อ่ะ เค เค พี นะครับ ไล่มาเลยนะครับ ถือว่ารอบนี้โครงสร้างแบงค์นะ น่าจะเป็นกลุ่มเด่นสุดเลย
ครับ
นะ แต่ละตัวที่ไล่มาเนี่ย ชาร์ตแต่ละตัวเนี่ยจ่อๆจะ break high
ครับ
นะ บางตัวเนี่ยเรียกว่าทะลุ high ขึ้นไปด้วยซ้ำมานะครับ
ไปแล้ว <chuckles> ครับ
ก็คิดว่ารอบนี้นะครับ คิดว่าคือถ้าเป็นลักษณะการมองหาการลงทุนนะ ก็คิดว่าคงจะต้องอาจจะต้องมีหุ้นแบงก์ติดพอร์ตไว้บ้างนะครับ
ครับ
ก็ถ้าเป็นมุมมองผมนะครับ ก็ยังชอบตัว เค ที บี นะ เพราะว่าเป็นหุ้นแนะนำประจำเดือน
ครับผม
แล้วก็รอบนี้ถือว่า break high ขึ้นไปได้ค่อนข้างสวย
ครับ
นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นงบกันจำได้ว่าทางพี่เกมเขามองในส่วนตัวกำไรนะเทียบเป็น year เนี่ยโตถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ครับผม
อืม
เรียกว่าเป็นหุ้นใหญ่เนี่ย
ปันผลก็ไม่ขี้เหร่นะ ใช่ ปันผลยิวก็ค่อนข้างใช้ได้
ครับ
นะครับ ก็ถือว่ารอบนี้หน้าหุ้นแบงก์มากหมดเลยนะมีอีกตัวหนึ่งอ่ะแถมท้ายครับคุณครับพี่ขอแถมท้ายตัวหนึ่งมีกราฟแต่วันนี้ก็แนะนำเชียร์ไปเพราะว่าราคาลงมาเยอะแล้วนะในส่วนตัวหุ้นกราฟนะครับเรียกว่าโรยฟ้าเนี่ยลงมาทั้งแผงเลย
ครับ ครับ
แต่คิดว่าราคาที่มันลงมาประมาณแถวๆสักประมาณห้าสิบห้าสิบห้าบาทแล้วกันนะครับอ่าเอาเป็นใส่เส้นค่าเฉลี่ยเข้าไปหน่อยนะครับ ลงมาใกล้ตรงเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันแล้วผมพี่ก็เลยคิดว่าราคาหุ้นมันควรจะเริ่มยืนเริ่มฟื้นได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นหุ้นใหญ่ด้วย
ครับ
นะ แล้วก็คิดว่าในแง่ของตัวประเด็นเรื่องตัว Data Center อะไรเนี่ยมันจะเป็นภาพระยะกลางและยาวนะที่คิดว่ามันจะเป็นธีมใหญ่นะครับของภาพการลงทุนในปีนี้ แล้วก็คิดว่าราคาหุ้นกราฟเนี่ยที่มันมีการปรับตัวลงมาแถวเนี้ยผมยังมองว่าขอมองเป็นโอกาสแล้วกัน
ครับ
นะครับสำหรับการแนะนำในการสะสมนะในหุ้นตัวใหญ่ก็เพิ่มเติมหุ้นกราฟเข้ามาอีกตัวหนึ่งครับ
ครับ ครับผม อา ก็นะครับผม ก็ในช่วงบ่ายวันนี้ ใช่ไหมพี่เอก ก็มีแนะนำเป็น
ใช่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 
สองกลุ่มนะครับผม แล้วก็ สอง ตัวด้วย ก็คือกลุ่มแบงก์นะครับผม
ครับ
เป็นตัว เค ที บี แล้วก็กลุ่ม อ่า เรียกว่าโรงไฟฟ้าแล้วกันนะครับผม ก็เป็น
ครับ
กัลฟ์ นะครับผม อา อันนี้ก็เป็นเรียกว่าทั้งธีมการลงทุนและของแถมไปเรียบร้อยแล้วงั้นเดี๋ยวผมมาดูคำถามแป๊บหนึ่งนะครับพี่เอก
อืม อ่าเดี๋ยวนะ วันก่อนหน้ารู้สึกว่าลืมตอบคำถามท่านผู้ชมไปท่านหนึ่งเดี๋ยวนะ
ครับ
เดี๋ยวนะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวนะ
ครับท่านไหนนะครับพี่
ติดไว้ แล้วก็พอดีน้องภูไม่อยู่ พี่ก็เลยลืมเลย
อ๋อครับ
นะครับเอออ่ามีถามมานะจากคุณ เอ็น ดับเบิลยู ที เอส นะครับว่ารู้สึกถามมาวันก่อนแล้วผมว่าติดไว้จะมาตอบคำถามท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
จริงๆเนี่ยเตรียมคำถามไว้แล้ว แต่ปรากฏว่าพอดีน้องภูไม่มาเลยไม่มีใคร <laughs> ไม่มีใครเตือน
<chuckles>
คนน้องภูไม่ใช่นะเออก็เลยลืมเลยนะครับอ่ะนะครับ
ลืม <chuckles> ครับ
คุณ เอ็น ดับเบิลยู ที เอส ถามมาว่าปีนี้นะกราฟจะควบรวมกับ Intouch เนี่ยช่วงไหนครับ
ครับ
นะครับพี่เตรียมคำถามไว้นะครับ อันนี้ไปถามพี่กูก็มาให้นะครับ
อาครับผม
พี่กูบอกว่าก็เป็นประมาณสักช่วงปลายไตรมาสหนึ่งต้นไตรมาสสองครับ
ครับ
อ่าก็ใกล้ละใกล้ละ
อา ครับมีนาเมษานะครับผมอีกไม่กี่เดือน
ใช่ใช่ใช่ครับอ่ะมาคำถามมีอะไรบ้างครับภูมิ
สามเดือนนะครับ อาโอเคครับ โอเค ก่อนอื่นเลยครับ มีคุณสุภัตรา คุณดอยคิง และคุณวีระบองครับ ที่ฝากสวัสดีเข้ามาครับ
โอ้สวัสดีครับน่ารักมากแฟนรายการ
แฟนรายการประจำนะครับขอบคุณครับ โอเค ก่อนอื่นครับ คุณวีระบองเนี่ยถามว่าตัว บี ซี พี จี ครับพี่เอกอันเนี้ย
โอ้อันนี้ใช่
ขายหมูไปแล้วเนี่ย มีแนวรับให้อีกไหมครับพี่?
โอ้ต้องบอกว่าต้องขอชมนะ เพราะวันนี้ผมนั่งดูหุ้นที่วันนี้นะครับเออมีการปรับตัวขึ้นมาหน้าแรก list มาหน้าแรก
ครับ
บี ที พี จี
ครับ
ขึ้นแรงวันนี้เนี่ยนั่งดูตอนเช้านี่ สี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็นึกถึงได้ว่าจำได้ว่ามีแฟนรายการ Stock Signal เราคือคุณบีระบองถามมาเมื่อวานนี้
ครับ
ทรงช้าเป็นยังไงปรากฏว่าโอ้โหวันนี้แรงทีเดียว
ครับ Volume เยอะด้วย
นะต้องว่าโหยกนิ้วให้
ครับ
นะเพราะว่ามาได้แบบ perform ดีมาก volume ใช้ได้ที่ภูมิบอกไปนะ
ครับ
volume นี้ติดอันดับ list อันดับต้นๆเลยนะครับก็ถือว่ามาดีครับนะราคาตอนนี้หกบาทเก้าสิบแล้วคุณบีระบองถามว่าอะไรครับคุณครับ
ถามว่าขายหมูไปเรียบร้อยครับพี่เอก
โอ้นะครับ
จะถามว่ามีแนวรับอีกสักแนวไหมครับ?
<laughs> โอเคได้ครับขายไม่เป็นไรครับก็ดีนะจริงๆดีกว่าขายแล้วขาดทุนแล้วกันนะขายได้กำไรก็ไม่เป็นไรครับอ่ะโอเคครับอ่ะคำถามแนวรับตรงไหนโอ้โหนี้ทะลุค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะมาพร้อม
ครับผม ใช่ครับ
volume ด้วยอาจจะมีโอกาสครับของการ throwback นะการปรับฐานการย่อลงมา
ครับ
เพราะว่าขึ้นมาสามวันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าตรงค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเนี่ยแต่เดิมเนี่ยอาจจะทำหน้าที่เป็นแนวต้านนะครับก็ตอนนี้คิดว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นแนวรับละงั้นถ้าลงมาย่อเนี่ยสักประมาณ
ครับ
หกจุดห้า หกจุดหก แล้วกัน
ครับผม
ครับ
ต่อไปครับเป็นคำถามจากคุณนพคุณนะครับ ถามว่า โอ อาร์ เนี่ยมีแนวรับไหมครับ New Low ทุกวันเลย
ใช่ครับอันนี้มีเสียงบ่น
ครับ
<laughs> หลายท่านนักลงทุนบ่นมาครับอันนี้ผมดูจากในส่วนของตัวอะไรนะที่เขามีฟีดฟีดข้อมูลเข้ามานะ
<chuckles> ครับ ครับ
ก็ตั้งแต่เข้าตลาดคุณดูดินะเข้าตลาดมาก็มาแบบไม่เคยเห็นใช่ครับราคานี่ก็
ไม่ไม่เคยเห็นนะครับ
เป็นขาลงมาตลอด
ครับ
นะครับ เป็นขาลงมาตลอด จะมีคำถามคือมีแนวรับไหมครับ new low ทุกวันเลย
แนวรับ
โอ้โห ต้องบอกว่าตรงนี้แนวรับคงจะมองยากแล้วอ่ะเดี๋ยวขอปรับเป็นตัวใช้ตัว Bollinger ก็ได้นะครับอ่ะดูสักหน่อย
ครับ
โอ้โห นี่ก็ลงมาถึงลบสอง เอสดีแล้วนะครับ
ครับ
เรียกว่าใช่ครับ แนวรับอาจจะดูยากแล้ว
แนวรับพอดี
อาจจะใช้เส้น trend line ลองวาดดูนะครับ
ครับผม
ลองตีเส้นดูเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมลองตีเส้นดูนะแนวรับก็สักประมาณโซน โอ้โห นี่อาจจะถ้าหลุด สิบสอง บาทไปนี่ก็
ใช่
new low นะ ถ้าดูเส้นก็คือลงไปถึงมาโซน สิบเอ็ด บาทนู่นเลย
ครับ
นะครับ ก็คิดว่าราคาหุ้นโอเค วันนี้อาจจะเห็นภาพมันยืนยืนบ้างแหละ แต่โครงสร้างมันก็ดูยังยังดูแบบมันยังไม่น่าสนใจนะคิดว่ามันยังเป็นโครงสร้างขาลงอยู่
อืม ครับผม
มี rebound บ้างครับ แต่ก็ rebound ยังยังเป็นเทรนขาลงก็ถูกกดลงมาเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ ก็คิดว่าถ้าเลือก โอ อาร์ เนี่ย ถ้าซื้อแบงค์น่าจะเรียกว่าอะไรฮะ น่าจะสบายใจกว่าแล้วกัน
อาปลอดภัยครับผม <chuckles> พลังงานอาจจะไม่ค่อย
<laughs> ปลอดภัยกว่า เออ ใช่ ปลอดภัยกว่า
perform เท่าไรในปีนี้ครับผม
ใช่ใช่ ครับ
ก็คำถามต่อเนื่องครับพี่เอกถามว่าตัว
อืม
Global เนี่ยยังดีไหมครับ ลงมาเนี่ยเกือบเท่าทุนแล้วนะ
อ๋อ โอเคครับ อืม นะครับ กลุ่มค้าปลีกเนี่ยนะครับ จริงๆเนี่ยมันเริ่มยืนเริ่มฟื้นแล้ว
ครับ
นะครับ ก็คิดว่าประเด็นที่ตอนนี้เนี่ยมันมีเข้ามาก็คือในส่วนตัวมาตรการจากภาครัฐแหละ
ครับ
มาตรการมาตรการอะไรนะ Easy อี ดี ซี ใช่ไหม วันที่สิบห้า
ใช่
นี้นะครับ อ่า ที่สิบห้า นี้นะครับ ก็จะมีมาตรการนี้แล้ว อ่ะภูมิจะไปซื้ออะไรไหมครับเนี่ย
ครับ
เล็งๆไว้ไหม มีของไหม เมื่อวานจำได้จะถามภูมิก็ไม่ได้ถาม
อันนี้ยัง <chuckles> หมดเวลา ก็ยังไม่ได้เล็งเลยครับพี่เอก แต่ว่าก็กะคร่าว
อ๋อ
ๆ ครับว่าอาจจะซื้อเรียกว่าโน้ตบุ๊กแล้วกันนะครับ
อืม
เพราะว่าช่วงนี้คอมทำงานเริ่มช้าแล้วครับ
อืม อ๋อ โอเค
<chuckles>
ได้น้องภูมิเห็นไหม
ของพี่เอกมีเล็งเลยไหมครับพี่?
จริงก็มีเล็งนะ
ครับ
อาจจะซื้อเกมให้ให้หลาน
อ๋อครับ
<laughs> ให้หลาน ให้หลานนะครับ แต่ก็ดูอยู่ดูอยู่นะดูอยู่ครับอ่านี่ก็
เดี๋ยวผมจะไปแย่งหลานพี่เอกเล่นนะครับเนี่ย <chuckles>
<laughs> ก็แปลว่าถ้ามาตรการนี้ออกมาเนี่ยคิดว่าอ่าอะไรนะ ก็จะมีอะไรนะเขาเรียกว่าคนที่จ่ายภาษีนะ
ครับ
นะคงจะเล็งๆไว้แหละนะว่าจะซื้ออะไรบ้างอาจจะเป็นมาตรการที่หนุนเข้ามาได้
อาครับผม
ในมาตรการนี้คงจะเป็นใจที่เป็นปัจจัยบวกต่อหุ้นที่เป็นพวกกลุ่มค้าปลีก
ครับ
โดยเฉพาะเช่นพวก ซี อาร์ ซี นะพี่นัทก็บอกไป ซี อาร์ซี
ครับ
นี่ก็น่าน่าจะน่าจะได้ประโยชน์
ครับ
นะครับ แล้วก็เมื่อวานก็มีตัวดูโฮมนะที่เมื่อกี้เรียนท่านผู้ชมไป
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจ คราวนี้กลับมาที่คำถามครับ <laughs> global แล้วออกได้ยาวเลยคำถามคือลืมไปเลย
คำถามคือว่าลง ลงมาเนี่ย อา ยัง ยังดีอยู่ไหมครับ ลงมาเกือบเท่าทุนแล้ว
ยังโอเคครับนะครับ จริงๆลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะเหมือนจะเป็นลักษณะการยืนออกข้างแล้ว
ครับ
นะครับ เริ่มไม่มีการทำ low ใหม่แล้ว เป็นการแฟลตออกข้าง sideway ออกข้าง ก็คิดว่าราคาหุ้นน่าจะมีโอกาสการยืนสร้างฐาน
ครับ
แล้วรอจังหวะชูดขึ้นไปนะครับ ผมมองสักประมาณโซน เอาเป็นว่ายังไม่ไกลมากนะ ขอเส้นกลางก่อนเส้นเขียวนี้ก็อยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด
ครับ
อืม อีกตั้งบาทหนึ่งนะ
อา
อีกตั้งบาทหนึ่งครับ
ครับผม อีกคำถามหนึ่งครับ ถามว่าตัว แบม เนี่ยเห็นเกิด Bullish Divergence ครับ
อืม
แต่ว่าเป็นภาพรายเดือนนะครับพี่เอก
ครับ
จะถามว่า
เป็นภาพรายเดือนเหรอ
ถ้าเกิดว่าจะซื้อถือยาวเนี่ยได้ไหมครับ?
อ๋อ เป็นภาพรายเดือนเดี๋ยวนะท่านผู้ชมบอกว่าเป็นภาพรายเดือนคือให้ปรับเป็นรายเดือนใช่ไหมครับภูมิหรือยังไงเอ่ย
ครับผม อา น ครับผม น่าจะใช่ครับ
อ๋อโอเคครับอ่ะรายเดือนก็หุ้นซึมลงมานะครับ ซึมลงมาอ่า test low แล้ว
ครับ
นะหกบาทตอนนี้นะครับ แต่สิ่งที่กำลังมองเนี่ยกลุ่มไฟแนนซ์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวแบม นะธุรกิจที่เอาหนี้มาบริหารอะไรต่างๆนะตอนนี้เหมือนจะดูสัญญงสัญญาเนี่ยยังคิดว่ายังยังไม่เห็นภาพของการกลับตัวแล้วกัน แล้วประกอบเทรนด์ดอกเบี้ยจะบอกว่าโหเป็นเทรนด์ขาลงเป็นวัฏจักรดอกเบี้ยขาลงเนี่ยปรากฏว่าพอมาช่วงนี้นะฮะดอกเบี้ยเนี่ยนะครับขาลงก็จริงนะแต่จะเป็นขาลงแบบที่ว่า
ครับ ครับ เริ่ม ช้า ๆ <chuckles>
ช้าลงครับ
ครับ <chuckles>
ยิ่งใส่เกียร์ในเกียร์เรียกว่าถอยไปเรื่อยเลยนะช้าไปเรื่อยเลยนะครับก็ทำให้ในส่วนตัวกลุ่มที่มันได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงตัวนี้ผมคิดว่าไม่จะไม่ค่อย
ครับ
perform ละ
ครับ
มันจะกลับมาที่แบงก์ซะดินะนะภูมินะจะเป็นแบงก์ซะมากกว่าเพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นในส่วนตัวการมองระยะยาวหน่อยเนี่ยนะครับคิดว่าเฝ้าไว้ก่อน
ครับ ครับ
ยังไม่ต้องรีบร้อนถ้าซื้อก็จะแบ่งไม้ซื้อสักนิดนึง
ครับ
นะเอาซื้อแบบไว้รอจังหวะรออะไรแล้วค่อยรอจังหวะการซื้อเพิ่มแบบไม้หนักๆเนี่ยคิดว่ารอปัจจัยพวกนี้ให้มันคลี่คลายไปก่อน
ครับผมอา
ครับ
โอเค แล้วก็อีกคำถามครับ บอกว่าเล่น ซี พี เอฟ เนี่ย
อืมครับมา
อ่าสิบเข้าไปที่ สิบแปด บาทนะครับผม แล้วก็ขายไปตอน
ได้ครับ
ยี่สิบห้า เนี่ย เพราะว่าเกิด Divergence นะครับผม
โอ้ อ่าเก่งครับเก่งอ่า
เขาบอกว่า คิดว่าภาพของ แบม เนี่ยจะเหมือนกับซี
ซื้อสิบแปดอ๋อซื้อสิบแปดโหไปขายข้างบนนี้เลยนะ
พี เอฟ อันนี้ไหมครับ? ครับผม
ซื้อข้างล่างด้วยแล้วไปขายข้างบนด้วยโอ้แจ๋วมากแจ๋วมากครับ
อาซื้อที่ Low ขายที่ High เลย อา นักลงทุนถามมาว่า ภาพของตัว แบม เนี่ยจะเหมือนกับอันตัวซี
อ๋อจะคล้ายกันไหมอ่ะแล้วนักลงทุนตอนท่านนี้ก็คงจะมองเรื่องตัวกราฟเป็นหลักแล้วล่ะนะครับแล้วก็คิดว่าที่มีภาพตัว
พี เอฟนี้ไหมครับ? ครับ
Divergence อ่าย้ำอีกทีคือว่าราคาหุ้นทำ low นะแต่ indicator ยก low ขึ้นเนี่ยนะครับมันจะเหมือนภาพคือเตือนปลายทางขาลงไหมใช่
ครับ
นะเพียงแต่ว่าจุดตรงนี้ถ้าซื้ออย่างที่ผมเรียนไปว่าเอ๊ะการกลับตัวหรือเปลี่ยนเทรนเนี่ยนะครับมันจะต้องเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นสัญญาณการ break out
ครับ
นะซึ่งถ้ามองจากชาร์ตแล้วก็รูปแบบในอดีตเนี่ยนะครับแบมไปแล้วครับถ้าจะมีการเปลี่ยนเทรนมันต้องมีการทะลุนะตรงแนวต้านสำคัญสำคัญ
อาครับผม ครับ แล้วก็ต้องมี Volume
นะตรงเส้นกลางเส้นกลางเส้นกลางตัวนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับครูหกจุด
ครับผม ครับ หกจุดสองห้าครับผม
ห้า อาตีหกจุดสามแล้วกัน
ครับ
นะครับถ้าแบบนี้มาเทรนแบบนี้นะเบรกเส้นกลาง volume มา indicator คล้ายๆกับเมื่อช่วงเดือนแปดปีแล้วในแบบนี้ผมคิดว่าลุ้นได้การกลับตัวในภาพระยะกลาง
ครับ ครับ
ครับ
อา โอเคครับ แล้วก็อีกคำถามครับ เป็นคำถามจากคุณดอยคิงนะครับผมบอกว่าขอแนวรับครับของตัว
ครับ
เอ็กโอ ครับ อี ซี แล้วก็ ที เค เอ็น ครับ
โอเคครับอ่ะได้ครับ เอ โอ ยังเหมือนเดิมนะครับยังมองที่จุด low เดิมเหมือนกันนะจุด
ครับ
low เดิมอยู่ครับสิบแปดบาทต้นๆนะสิบแปดบาทสิบ
ครับ ครับต่อไป
นะครับ
อิชิ ครับ
อีชิตัวส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนจะ <laughs> test low นั่นเลยนะ
ครับ
สิบสี่บาทนะฮะแต่เคยมีช่วงก่อนเดือนแปดลงมาถึงสิบสามบาทปลายๆตีเริ่มกลมนั้นสิบสี่บาทนะครับ
ครับอานี่แต่ตัวนี้คือถ้าเกิดถูกทางก็คือคำใหญ่นะพี่เอก แล้วก็สุดท้ายครับเป็นตัว
อืม
ที เค เอ็น ครับ
ที เอ็น ก็สู้ที่ low นะวันนี้ก็เริ่มฟื้นขึ้นมาครับนะครับ
ครับ
volume เป็นไงบ้างเดี๋ยวเช็ค volume หน่อยนะ volume ถือว่าครึ่งเช้าใช้ได้
ครับ
นะครับครึ่งเช้าใช้ได้อาจจะเป็นลักษณะการเล่นเป็นลักษณะการเล่น trading ได้นะเพราะว่า volume มาราคาหุ้นออกข้างแล้วไม่มี low ใหม่แล้วก็วันนี้เบรกขึ้นมาครับ
ครับผม อา โอเคครับ แล้วก็อีกคำ อา ก่อนอื่นครับผม อีกท่านหนึ่งเนี่ย คุณเรนนี่ฝากสวัสดีเข้ามาครับพี่เอกแล้วก็
สวัสดีครับ
มีคำถามเข้ามาครับ บอกว่าภาพ
ครับ
ภาพตลาดแรงงานเนี่ยของ
อืม
ฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังคงแข็งแกร่งอยู่ไหมครับ?
ครับ อืม
อ่า อันนี้ก็อาจจะเป็นผมตอบแล้วกันนะครับ
อ่าได้อ่ามา
ก็คือทางฝั่งอเมริกานะครับผม ก็ต้องบอกก่อนว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ย
เชิญ
ในฝั่งของภาคการบริการ เอาภาคการบริการก่อนนะ แข็งแกร่งจริงครับผม แต่ถ้าเกิดเราไปดูภาพของตลาดแรงงานเนี่ย ในตัวเลขของ Non-Farm Payroll นะครับผม ก็ต้องดูเลยว่าที่กำลังจะออกมาช่วงของสุดสัปดาห์เนี้ยวันศุกร์นะครับผม ออกมาเนี่ยมีแนวโน้มที่น่าจะปรับตัวลงนะครับผม ซึ่งที่จริงแล้วถ้าเกิดเรามาดูเลขเป็นแนวของการเติบโตเนี่ย ก็คือแนวโน้มระยะยาวของเขานะครับผม การเติบโต Year on Year ของตัวเลข Non-Farm Payroll เนี่ย ที่จริงเนี่ยชะลอตัวลงมาอย่างต่อเนื่องครับพี่เอก แล้วก็ถ้าเกิดเราดูนะ
อืม
มันจะเป็นการชะลอตัวลงมาตั้งแต่ประมาณช่วงกลางๆปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับผม การเติบโต Year on Year ของ Non-Farm Payroll เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าตลาดแรงงานของเขาเนี่ยมันแน่นอนครับมันแข็งแกร่งมาตลอด แต่ว่ามันมีทิศทางที่เริ่มอ่อนแอลงมาอย่างต่อเนื่องแล้ว แล้วตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับว่า อ่า ทางตลาดเนี่ยเริ่มที่จะ recognize หรือคือเริ่มที่จะรับรู้ได้แล้ว ซึ่งเราก็จะเห็นมาสะท้อนในตัวเลขของตัวเลขของประมาณการนะครับผม
อืม
ก็เรียกว่ามีความเสี่ยงอยู่ครับ พอสมควร
อืม
โอเค
อ่าโอเคครับอ่ะ
อันนี้เข้าใจว่าน่าจะมีคำถามประมาณนี้นะครับพี่เอก
ได้ครับอ่ะ
ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม เวลาบ่ายสองพอดีเลย
โอเคครับ
นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวลุ้นกันครับผมสำหรับตลาดช่วงบ่าย แล้วก็อย่าลืมครับหุ้นที่พี่เอกแนะนำไปนะครับผมสำหรับช่วงบ่ายวันนี้มี สอง กลุ่มและ สอง ตัวครับ กลุ่มแรกธนาคารครับผมตัว เค ที บี กลุ่มที่สองคือกลุ่มของโรงไฟฟ้าครับผมตัว กัลฟ์ ครับผมก็ถ้างั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมกับพี่เอกขอฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวขอตัวก่อนครับ
อืมครับ
แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ